อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับเราทั้งๆท,ที่เราทำความดีแต่ว่าผลสนองให้กับเราเป็นปัจจัยแห่งความราบรอนนั่นถือว่าเราใช้นี่กรรมเข้าไปชาตินี้เราไม่ได้ทำเขาใช่ก่อนเราคงทำเขา เมื่อเขาจะมารับผลของเขาคืนออก็คืนก็ไปล่อตามาัาิยาใสใครเขาจะดา่าเราก็เฉยยิ้มเพราะเราไม่ได้มีโอกาสใช้นี่แล้วใครเขาจะดินทาเราก็ยิ้มเขาเขาจะแปลงแกล้งก็ช่างตั้งหน้าตั้งตาทำความดีท่านนอกจากนั่นก็มีจิตน้อมในความไม่ตาย ว่าโอ๋หนอคนทั้งหลายเหล่านี้ทำไม่จริงโง่อย่างนี้ถ้าเขาด่าเราเราก็เราด่าตอบเขาจะมีความสุขรือความทุกข์เราเป็นมิตรกับเขาเขามีความสุขเพราะเรากับเขารักกันแต่ว่าถ้าเขาประกาศตนเป็นศัตรูกับเราเราก็ไม่ประกาศตนเป็นศัตรู แต่ว่าตัวเขาเหล่านั้นเขาจะมีความสุขไหมเขาก็มีความทุกข์เพราะว่าเขาคิดว่าเราเป็นศัตรูกับเขาเขาจะต้องระวงอันตรายที่เราจะทํากับเขานั่น,นแสดงว่าเขาสร้างความทุกข์ของเขาเองคนเลวกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะว่าการประกาศตนเป็นศัตรูกับคนอื่น บางทีคนอื่นยังไม่คิดว่าจะทำอันตรายเขาแต่เขาคิดเขาคิดว่าคนเราเอ่มืคนที่เขาด่าไว้เขาว่าไวเขานินทาไว้เขากั่นแกล้งไว้จะทำอันตรายกับเขาคนประเภทนี้ใจของเขาไม่มีความสุข